พืชชนิดนี้นะคะเรา เรียกกันในกลุ่มคนไทยว่า กะเพราแต่จริงๆแล้วเขาไม่ใช่ กะเพราหรือ basil หรือ Basilikum ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับ Basilikum เลย ที่เรียกกะเพราก็อาจเป็นเพราะว่าใบของเขามีความสาก เหมือนใบกะเพรา เขาไม่ได้มีกลิ่นหรือรสเหมือนกะเพราเลยนะคะ ที่เรียกกะเพราก็คือเป็นภาษาปากในกลุ่มของพวกเรา ชื่อภาษาเยอรมันเป็น Taubnessel Taubnessel มีอยู่ หลายชนิด ที่เห็นเด่นชัดก็จะเป็น Taubnessel ดอกสีม่วงแดง ดอกสีทอง ดอกสีขาว แล้วก็จะมีชนิดที่กลายพันธุ์ไปก็มีผสมผสาน เช่น อันนี้ดอกสีม่วงแดง เกล็ดสีขาว เห็นไหมคะ ที่ดอก เขาจะเป็นแบบนี้ ลักษณะเหมือนรองเท้าเนาะ หรือเหมือนปากก็ว่าไป ปากที่อ้ารอแมลง ก็จะเป็นเหมือนถุง พอแมลงบินเข้ามาก็ ตกลงไปในถุงนั้นพอดี ถุงที่ว่านั่นก็คือเนี่ยค่ะ ในนี้ แมลงมาก็เป็นที่นั่งของแมลงแล้วก็ดูดกินน้ำหวานพอดีตรงนี้ กะเพราป่า Taubnessel จะออกดอกรอบๆแบบนี้นะคะ ใบก็คล้ายใบกะเพรา ส่วนไหนที่ไม่แข็งเป็นไม้ก็กินได้เลย เราสามารถเด็ดออก แล้วก็นำไปผัดได้ ผัดน้ำมันหอยก็อร่อย ผัดเหมือนกะเพราก็ได้ อันนี้เก็บมารวมกับผักชีล้อม ผักชีล้อมด้วย เสร็จแล้วเราก็จะผัดน้ำมันหอย ใส่รวมกับกุ้ง เนี่ยค่ะ ผักชีล้อม มีสามก้าน หนึ่ง สอง สอง สาม แต่ละก้านมีสามใบ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม ผักชีล้อม ภาษาเยอรมันก็คือ Giersch Giersch Taubnessel, Giersch Taubnessel, Giersch กะเพราป่า ผักชีล้อม กะเพราป่า ผักชีล้อม เอาวิตามินมาผัดรวมกัน เพิ่มภูมิต้านทานต้านโควิดค่ะ อย่าลืมไปเก็บกันนะคะเพื่อนๆ